อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่เราได้เข้ามาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนที่จะเข้ามานั่งลงและสงบจิตสงบใจ ฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันในเวลาเช้าของทุกๆวัน และฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟังนะคะ และก่อนที่พวกเราจะรับฟัง ขอให้พวกเราทุกคนสารภาพความผิดบาปกับพระองค์ที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดีและได้ทำบาปต่อผู้อื่น ขอพระองค์ได้โปรดเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้ทำบาปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะ สำหรับในเช้าวันนี้ วันที่ สิบสี่ เมษายน พระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ย สวรรค์นั้นอยู่ทั้งในปัจจุบันและอนาคต เมื่อเจ้าเดินจับมือไปด้วยกันกับเราบนเส้นทางชีวิต เจ้าก็จะได้สัมผัสถึงสิ่งที่สำคัญสำคัญที่สุดบนแผ่นดินสวรรค์ นั่นคือการได้อยู่ใกล้ชิดกับเรา เจ้ายังสามารถที่จะพบสวรรค์ได้ตามหนทางชีวิตของเจ้า เพราะโลกนี้สว่างไสวและมีชีวิตชีวาอยู่ภายใต้การสถิตอยู่ด้วยของเรา แสงอาทิตย์ที่ทอแสงระยิบระยับปลุกจิตใจของเจ้าให้ตื่นขึ้นและย้ำเตือนให้เจ้าระลึกถึงความสว่างอันน่าอัศจรรย์ของเรา มวลหมู่นกและดอกไม้อีกทั้งต้นไม้และท้องฟ้าต่างก็ยกย่องและสรรเสริญนามอันบริสุทธิ์ของเรา จงให้ตาและหูของเจ้าเปิดกว้างอยู่เสมอ ในขณะที่เจ้าเดินไปด้วยกันกับเรา ณ ปลายทางแห่งชีวิตของเจ้า คือที่ตั้งของประตูสวรรค์ ลูกเอ๋ย มีเพียงเราเท่านั้นที่รู้ว่าเจ้าจะไปถึงที่นั่นเมื่อใด และเราก็กำลังเตรียมเจ้าให้พร้อมสำหรับทุกย่างก้าวที่เจ้ากำลังออกเดินไป การวางใจในบ้านบนสวรรค์ที่เจ้าจะได้รับอย่างแน่นอน จะช่วยให้เจ้าเดินไปตามหนทางชีวิตได้อย่างมีสันติสุข และความชื่นชมยินดี ลูกเอ๋ย เจ้ารู้ดีว่าเจ้าจะไปถึง บ้านที่แท้จริงของเจ้าในเวลาอันเหมาะสมของเราซึ่งไม่มีวัน หรือเร็วหรือช้า เกินไปจงให้ความหวังแห่งสวรรค์เป็นที่หนุนใจแก่เจ้าในขณะที่เจ้าเดินไปตามหนทางแห่งชีวิตด้วยกันกับเราอาเมนให้เรามาฟังในข้อพระคำฮีบรูบทที่หกข้อสิบเก้าความหวังนั้นเรายึดไว้ต่างสมร ของจิตวิญญาณเป็นความหวังแห่ง ขออภัยค่ะเป็นความหวังทั้งแน่และมั่นคงและได้ทอดไว้ภายในม่านหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อยี่สิบถึงข้อยี่สิบสาม แต่บัดนี้พระคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายและทรงเป็นผลแรกในพวกคนทั้งหลายที่ได้ล่วงหลับไป แล้วนั้นเพราะว่าความตาย ได้อุบัติขึ้น เพราะมนุษย์คนหนึ่งเป็นเหตุฉันใด การเป็นขึ้นมาจากความตายก็ได้อุบัติขึ้นเพราะมนุษย์ผู้หนึ่งเป็นต้นเหตุฉันนั้นเพราะว่าคนทั้งปวงต้องตายเกี่ยวเนื่องกับอาดัมฉันใดคนทั้งปวงก็จะกลับได้ชีวิตเกี่ยวเนื่องกับพระคริสต์ฉันนั้นแต่ว่าทุกคนจะเป็น ตาม ตามลำดับคือพระคริสต์ทรงเป็นผลแรกแล้วภายหลังก็คือคนทั้งหลายที่เป็นของพระคริสต์ในเมื่อพระองค์จะเสด็จมาอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา คอยปกป้องคุ้มครองลูกทุกคนที่อยากจะให้ทุกคนเดินไปตามทางของพระองค์พระองค์ได้ทรงตรัสกับพวกเราว่าลูกเอ๋ยเจ้ารู้ดีว่าเจ้าจะไปถึงบ้านที่แท้จริงของเจ้าในเวลาอันเหมาะสมของเราซึ่งไม่มีวันเร็วหรือช้าเกินไปจงให้ความหวังแห่งสวรรค์เป็นที่หนุนใจแก่เจ้าในขณะที่เจ้าเดินไปตามหนทางแห่งชีวิตด้วยกันกับเราอาเมนพระบิดาเจ้าข้าพระองค์ทรงเมตตา อวยพระพรลูกรักลูกไม่ว่า ลูกจะเดินทางไปทางไหนพระองค์จะทรง ให้เรานั้นเดินไปกับพระองค์เดินตามทางที่พระองค์จะนำพาชีวิตของเรา ลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ในสวรรค์นั้นเป็นอย่างไร ก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในกาลวันนี้ และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์ เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอฝากชีวิตไว้กับพระองค์ ลูกทุกคนจะเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ พี่น้องคะ สำหรับเวลานี้ให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกันทูลทุกสิ่งทุกอย่าง กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่จะขอให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาต่อลูกทุกคน ที่จะอธิษฐานทูลต่อพระองค์ พระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองพี่น้องลูกหลาน ของ ลูกทุกๆคนที่จะให้พ้นจากความทุกข์ พ้นจากภัยพิบัติต่างๆ พ้นจากหนี้สินมีกินมีใช้ไม่อดอยาก และขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองประเทศไทย ขอให้ประเทศไทยนั้นหลุดพ้นจากวิกฤตร้ายๆที่เกิดขึ้นที่จะไม่เกิดขึ้นอีก และขอให้ประเทศไทยนั้นได้ เป็นที่รู้จักของทุกประเทศทั่วโลกที่จะมาพักผ่อน ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าให้เศรษฐกิจของประเทศไทยกลับคืนสู่สภาพเดิมและเพิ่มยิ่งขึ้นสิ่งร้ายๆที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยขอให้หลุดพ้นไปขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับผู้นำของประเทศที่จะรักประชาชนรักประเทศที่จะนำพาประเทศไปตามที่พระองค์ทรงบัญชาด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าและลูกขอฝากประเทศอิสราเอลไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ซึ่งประเทศอิสราเอลเป็นประเทศเก่าแก่เป็นประเทศบรรพบุรุษของพระองค์ที่พระองค์จะทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองให้ประเทศเขาหลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆไม่ว่าจะสงครามหรือว่าปัญหาต่างๆขอให้หมดไปลูกขอฝากประเทศพม่าที่ได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวขอพระองค์ทรงฟื้นฟู ประเทศเขาที่จะขับคืนสู่สภาพเดิม และลูกขอฝากประเทศสหรัฐอเมริกาไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอให้ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นที่พึ่งของทุกประเทศทั่วโลกที่ขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับประธานาธิบดีทรัมป์ที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดที่ไม่ถูกต้องของพระองค์ที่ทำให้ทุกประเทศเดือดร้อนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงนำเขาเปลี่ยนแปลงจิตใจและสติปัญญาให้เขาใหม่ ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะช่วยทุกประเทศได้นอกจากพระองค์ผู้เดียว ลูกขอฝากทุกประเทศไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงนำขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกๆทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่ลูกทุกคนทูลขอลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพร ให้กับทุกๆท่านนะคะ เจ้าอวยพรค่ะ